ยามค่ำคืนแบบนี้วัยรุ่นเมกาอย่างเราใครเขานอนกัน เขาก็ออกมาหาของหวานกินนะสิ เพราะของหวานก็ถือว่าเป็นมื้อหลัก กินแทนข้าวได้เลย ดูความพุดดิ้งมันเด้งดึงดึงๆสิ อดใจไม่ไหวขอชิมก่อนเลย ความพุดดิ้งความไอศครีม ความบัวลอยอะน่ากินละสิ เดี๋ยวจะมาเฉลยท้ายคลิปนะว่าเป็นร้านอะไร บัวลอยมีหนึ่งลูกก็ต้องแย่งกันกินหน่อยละ เวลาเด็กอ้วนได้กินของหวานหน้ามันก็จะอิ่มความสุขแบบนี้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง signature ของร้านนี้ หมั่นโถทอดกับไอติมแล้วก็ไข่มุก ไข่มุกเยิ้มเยิ้มหนึบหนึบลุยครับคำโตโต เอาจริงๆไหมกินแค่เนี้ยก็คืออิ่มแล้วเท่ากับเรากินข้าวหนึ่งจานนั่นแหละ ความสุขมันก็ไม่ต่างกัน ถ้าเราได้กินของอร่อย ร้านนี้ก็คือร้านถ้วยถังไอติม อยู่ที่ถนนบรรทัดทอง ซอยจุฬาสิบสอง